ไปทำ
สั่งก็ส่งให้เข้าไปทำ
นะครับ ก็ช่วยทำให้คนไข้เนี่ยไม่ต้องถูกผ่าตัดหลายรายครับหายนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วเมื่อเมื่อหายอาการปวดแล้วเนี่ยเมื่อทำมาทำการ train กล้ามเนื้อต่อกล้ามเนื้อหลังก็จะแข็งแรงก็ทำให้ป้องกันไม่กลับมาเป็นอีกนะครับ
คนไข้เนี่ยได้รับการอธิบายไหมคะอย่างสมมุติว่าเขาอยู่ในภาวะที่ กระดูกสันหลังเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
กับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอาจารย์ชี้ให้เขาดูไหมคะ
ครับ ส่วนใหญ่ชี้ครับแล้วก็จะบอกทางเลือกครับว่าในการในกรณีแบบคุณเนี่ยสามารถจะทำอะไรได้บ้างในการที่จะรักษานะครับ
ทำอะไรได้บ้าง ค่ะ
ถ้าเราเลือกรักษาแบบที่ไม่ผ่าตัดอาจจะต้องเสียเวลาครับความคุ้มค่าก็คือว่าโอกาสรอดจากการผ่าตัดนั้นมีแต่อาจจะต้องมีการใช้เวลาในการที่รักษาบ้างนะครับและบางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาคือไม่ได้ผลนะครับแต่เปอร์เซ็นต์อาจจะน้อยหน่อยนะครับเมื่อได้ไม่ได้ผลก็เป็นตัวคำตอบสุดท้ายนะครับว่าก็จำเป็นต้องผ่าตัด
ค่ะ ต้องผ่าตัด
นะครับ
แต่คนเรานะครับถึงตรงนี้เนี่ยดูแลตัวเองอย่างดีนะดีที่สุดเลยควรจะให้เวลากับตัวเองนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะอาจารย์ถัดไปค่ะอาจารย์
ข้อที่สามครับอันนี้เป็นเป็นเป็นเรียกว่า concept ใหม่หรือเป็นเป็นการรักษาที่เราคนไทยไม่ค่อยได้ยินนะครับคือการฝังเข็มแล้วส่งคลื่นวิทยุเข้าไปนะครับ
อาร์เอฟ นี่แหละ Radio Frequency เนี่ย
ใช่ครับก็คืออาร์เอฟ
เหมือนคลื่นวิทยุเรานี่แหละ
เป็นคลื่นวิทยุซึ่งเราสามารถที่จะควบคุมความหนักความเบาความถี่ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือกปริมาณความหนักเบาที่จะไม่ไปทำร้ายเส้นประสาทแค่ไปรบกวนการการส่ง
ค่ะ
กระแสประสาทผิดๆจากเส้นประสาทนะครับตำแหน่งที่เขาจะใส่เข้าไปเนี่ยจะอยู่บริเวณกระดูกสันหลังด้านข้างนะครับซึ่งตำแหน่งนั้นเนี่ยจะมีเส้นประสาทฝอยซึ่งเป็นเส้นประสาทรับความรู้สึกนะครับอยู่นะครับ
ค่ะ
ในกรณีที่เราเราเราฝังเข็มเข้าไปครับเราจะพบว่าตัวคลื่นวิทยุนี่เนี่ยมีความสามารถที่จะไปทำลายพังผืดที่เกาะตรงรอบๆเส้นประสาทได้นะฮะ
ค่ะ
อย่างรูปนี้ที่เห็นเนี่ยเราเรียกว่าเป็นพังผืดอย่างหนึ่งนะครับ
นี้พังผืดที่ไปเกาะเส้นประสาทข้อมืออะไรก็สลายได้สิคะ
ใช้ได้ครับแต่ความถี่หรือว่าความความหนักเบาของตัวคลื่นเนี่ยอาจจะต้องมากกว่านั้นครับ
อ๋อค่ะ
ในกรณีที่เราทำใกล้กับเส้นประสาทกระดูกสันหลังส่วนคอหรือส่วนหลังเนี่ยก็จะมีการปรับนะครับว่าจำนวนเวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ความหนักเบาเท่าไหร่เราหวังผลว่าจะทำลายแค่พังผืดเฉยๆไม่ไม่ได้ไปทำลายเส้นประสาทหรือเราหวังผลแค่ไปหยุดยั้งกระบวนการส่งกระแสไฟฟ้าผิดๆมาที่มาที่ร่างกายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เวลาทำเนี่ยครับจะต้องมีเครื่องมือที่บอกตำแหน่งของของตัวกระดูกสันหลังนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วอาการปวดหลังล้าวลงแก้มก้นนั้นมันจะมีอาการปวดที่ควบคุมในกระดูกสันหลังถึงสามตำแหน่งนะฮะเพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้เราจะมีการฝังเข็มเข้าไปถึงสามตำแหน่ง
เอาเอาเข็มใส่ลงไปก่อนแล้วก็ปล่อยคลื่นไฟฟ้า
ใช่ครับก็ต้องดูตำแหน่งที่ปลายเข็มเข้าไปมีการทดสอบว่าณเวลานี้เนี่ยเข้าไปถูกจุดแล้วนะครับโดยดูปฏิกิริยาจากคนไข้ครับคนไข้ต้องไม่มีอาการเจ็บร้าวลงตำแหน่งในตำแหน่งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเห็นว่าที่ขั้วของตัวเข็มเนี่ยจะมีสายไฟฟ้าฮะ
ค่ะ ติดต่อกับวิทยุคลื่นวิทยุ
ต่อเข้าไป นะฮะ ใช่ครับนะเราดูใกล้ๆอีกหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งตัวตัวเครื่องกำเนิดคลื่นก็อยู่ตรงบริเวณนี้ครับก็มีการหนักมีการเพิ่มความหนักเบา ตัว Full X-ray อย่างที่ผมบอกครับเป็นตัวที่บอกว่าเราเข้าไปถูกตำแหน่ง
ค่ะ
ลองคิดดูถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยใช้มือคลำอย่างเดียวก็ก็คงจะก็คงจะยากครับแล้วก็คงจะไม่ไม่ถูกตำแหน่งมาก
โอ้โหยากนะคะ ค่ะ
ส่วนใหญ่คนไข้ที่ทำทำคลื่นวิทยุเนี่ยในวันรุ่งขึ้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอาการปวด